ความคืบหน้าคดีของคุณเชนธนานะคะหลังจากที่ถูกบริษัทคู่กรณีนะคะฟ้องร้องที่ไม่จ่ายเงินค่าสินค้าเขาคุณผู้ชม
อา
79 ล้านค่ะคือวันนี้เมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะคะอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 4นะคะก็มีนัดหมายเรียกคุณเชนมาเข้ารับฟังข้อกล่าวหาครั้งที่2เวลา
ค่ะ
10 โมงคุณผู้ชม
ค่ะ
ภาพที่เห็นนี่คือแฟ้มภาพนะคะ
อืม
คือจริงๆเนี่ยเขานัด 10 โมงที่สำนักอัยการพิเศษฝ่ายคดีศาลแขวง 4ปรากฏว่านักข่าวที่ไปปักหลักรอให้ข้อมูลนะคะบอกว่าได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บอกว่าคุณเชนได้ชิ่งหลบสื่อคุณผู้ชมโดยช่วงเวลาประมาณ 7:30 น.ได้ส่งมาเร็วคุณผู้ชมดิฉันไม่ได้พูดเองนะคะเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่นู่นเขาเล่าให้นักข่าวฟังอีกทีค่ะ
อืม
คือมีคนขี่จักรยานมาดูนะคะสอบถามว่าพี่มีนักข่าวมาหรือยัง
เออ
จากนั้นนะคะก็ได้นำเครื่องดื่มชูกำลังมาเลี้ยงแม่บ้าน
ค่ะ
เหมือนถามแบบทางหนีที่ไล่คุณผู้ชม
เออ
พอรู้ว่ายังไม่มีสื่อมาคุณเชนก็นั่งรถตามมาที่หลังจำนวน3คันนะคะ
ค่ะ
ก่อนจะขึ้นไปเซ็นแล้วก็เลื่อนเข้ารับฟังข้อกล่าวหาครั้งที่2แล้วก็กลับไปเลย
อืม
สรุปนักข่าวมาไม่ทันก็ไม่ได้ภาพไปแต่ภาพที่เห็นคุณผู้ชมนะคะเป็นแบบทนายความของบริษัทคู่กรณีค่ะ
ก็ไม่ได้เจอกัน ค่ะ
เดินทางมาถึงสำนักงานอัยการพิเศษตอนประมาณ 10 โมงค่ะเพื่อรับฟังความคืบหน้านะคะโดยหลังจากทราบว่าคุณเชนได้มีการเลื่อนนัดครั้งที่2ไปก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเชนก็ได้มีการเลื่อนรับฟังข้อกล่าวหาหลายครั้งการต่อสู้กับเรื่องคดีความไม่มีความกังวลนะแต่กังวลเรื่องกรอบระยะเวลากลัวจะส่งฟ้องไม่ทันคุณผู้ชมแล้วก็จะมีปัญหาต่อรูปคดีแต่ตนก็ยังเชื่อมั่นนะคะว่าจะมีการส่งฟ้องทันในระยะเวลาที่กำหนดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ทราบว่าคุณเชนจะเลื่อนนัดไปวันไหนนะคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ อืม
เพราะว่าข้อมูลตรงนี้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ด้วยนะคะก็ต้องติดตามต่อไปเพราะว่าก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นเรื่องใหญ่
79 ล้านมันเยอะนะ
เออก็ส่งผลกระทบกันนะคะกับอีกหลายๆคนเหมือนกันอะคุณผู้
ค่ะ